สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับครับผมหลังวันหวยออกหนึ่งวัน เมื่อวานวันที่หนึ่งออกไปแล้วห้าเก้าสามแม่สวยสดงดงาม มันเคยออกนะ สามเก้าห้า หลังหลังจากออกหกศูนย์สามแล้วนะ มันบอกสามเก้าห้า อ่างวดนี้เหมือนกันนะ เลขมีศูนย์ หกเก้าศูนย์มันก็มาออกห้า เก้าสามนะฮะ อ้าวงวดมันมาหลักสามแล้วเหมือนศูนย์สามแล้วมันจะมาตัวไหนนะ ท้ายสามแล้วธรรมดาเลขยืนมันมาห้าหกนะ ห้าหกเราเทียบหลักหน่วยกับหลัก แสนนะฮะ หลักแสนเดินหน้าไปเลยสี่ตัว งวดที่แล้วก็สองสามนะเป็นเลข ยืน แต่สุดท้ายก็ได้สามตัวเดียวเป็นเลขยืน อ่าเราตามมาชมงวดนี้ว่าจะได้เลขยืนตัวไหนนะฮะ เรามาชมคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับผม อ่าไม่เสียเวลาไปชมได้เลย น้ำเลยเยอะกว่าเก่านะทุ่งนาเต็มไปหมดเลย อ่าเรามาดูคำเตือนกันนะ จะมาตัวไหนนะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวย ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง นะคำนวณหวยให้ชม นะมาดูเลขยืนกันนะ เลขยืนเลขยืน เดี๋ยวจะให้เลขยืนทั้งบนทั้งล่างกันนะ งวดที่แล้วยืนตัวเดียวนะ เดี๋ยวเปิดให้ชมงวดที่แล้วก่อนนะ ว่ายืนเม็ดเดียวมาตัวไหนนะ เลขยืนเลขยืน นี่เลขยืนนะเลขชายธงยืนที่สามสี่ห้า สามสี่ห้า สามห้าสามเลขวิ่งเลขยืนเม็ดเดียว ที่สามนะจากสามสี่ห้า หางวันนี้ห้าสามศูนย์ห้าเก้าสามมาที่ ตามระเบียบนะ เข้าเก้าสามนะเลขวิ่งก็ถูกนะ งวดที่แล้วก็ถูกนะนี่เห็นไหมเห็นไหม วิ่งเก้าเม็ดเดียวนะเก้าศูนย์หนึ่งเลขชายธงเราเก้าศูนย์หนึ่งนะ เก้าศูนย์หนึ่งเข้าที่เก้าเม็ดเดียว ผลเลขออกหกเก้าศูนย์นะอ่างวดนี้ก็เข้านะ อ่างวดนี้เรามาตามนะ เลขชายธงนะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นเลขล่าง เดี๋ยวจะเทียบสามสูตรให้ชมนะ เทียบหลักแสน ตั้งเลขลงไปนะห้าสามศูนย์ห้าเก้าสามนะ อ่าเดี๋ยวเราจะเทียบหลักแสนให้ชมนะหน่วยกับแสนนี่หน่วย เอามาตรงนี้นะหน่วยนะสาม สี่ห้าหก ห้าหลักแสนนะเอาโค้งมาตรงไหน ห้าหลักแสน โค้งมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้อ่ามาตรงนี้แล้ว ห้าเดินเดินไปนะ สี่ตัวนะห้า หก เจ็ด แปด เราจะเห็นเลขตัวชนนะ อันนี้หน่วยนะอันนี้แสน แสนก็สอ อ่าไม่ใช่สิบนะแสนนะ ชนกันเม็ดเดียวที่ ห้ากับหกนะ อ่ะเราได้มาแล้ว เลขชน ห้ากับหก เดี๋ยวจะระบายสีให้นะฮะ ห้าหกมาตัว ชนที่ตัวนี้นะ ห้าหกห้าหก อ่ะ จับเลขชายธงนะ ตัวเดียวกันนี่แหละเลขชายธงนะนี่นี่เห็นไหม ห้าสามศูนย์ห้าเก้าสามอ้าวเขียนสี่ลงไว้ตรงนี้นะ สี่ตรงนี้ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าตรงนี้นะ สามสี่ห้า หกเจ็ด แปด อ่ะเลขชายธงนะได้ตรงนี้นะหกเจ็ดแปด พอหกเจ็ดแปดได้แล้วเราจะไปเทียบกับแสนแล้วก็ หน่วยนะนี่เทียบสามตัวนี่ใส่กัน เทียบจากตรงนี้นะ หลักแสนตรงนี้นะเดี๋ยวไม่จะถามว่าห้าหกเจ็ดมาจากไหนมาจากหลักแสนนะตรงนี้นะ ลัดขั้นตอนตรงนี้เลยนะเลขชายธงนะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะ หกเจ็ดแปดก็จะชนนะ ชนเม็ดเดียวที่ตรงนี้ห้าหก หกเจ็ดแปดชนเม็ดเดียวที่หกนะ เราก็จะได้เลขยืนบนมาตัวเดียวที่เลขหกนะ หกเป็นตัวยืนบนมานะ อ่ะระบายสีให้นะ งวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะ อ่าหกจะมาตามนัดหรือไม่นะครับผม มารอชมกันนะ ยืนเม็ดเดียวที่หกนะ เลขยืนบน เม็ดเดียวนะที่หก ตัวนี้นะหกนะหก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  หกอะไรนะครับผม หก เอ็กซ์ ถ้ายืนหลักสิบนะมันก็จะหก เอ็กซ์ ถ้ายืนหลักหน่วยก็จะ เอ็กซ์ หก มีเท่านี้นะเลขยืน ยืนได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนะ อ่า เลขยืนบน หก x หกเรามาดูเลขยืนล่างนะล่างจะมายืนตัวไหนนะ เราก็ยกมาหมดเลยเลข แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยนะ ห้าสามศูนย์ห้าเก้าสามยกมาหมดเลย เสร็จแล้วเรามาร้อยมาอะไร เอาเฉพาะจุดนี้นะ ได้ตัวไหนนะได้สาม ได้ห้าได้สี่สามห้าได้แปดห้าสี่ได้เก้า แปดเก้าได้เจ็ด เราจะได้เลขยืนล่างที่ แปดเก้าเจ็ดนะ อ่ายกตัวล่างสี่สองมานะ สี่คูณด้วยสาม สี่สามสิบสองนะ ผลสี่สามสิบสองได้หนึ่งสอง บวกกับสองนะได้สี่ นี่สองตัวนี้ยกลงมานะมาบวก สองบวกสองเป็นสี่ เอาเอาเฉพาะสี่นะ ขยับหน่อยนะสี่เป็นสี่ ห้าหกแต่เม็ดเดียวที่สี่นะแต่ถ้าขยับอีกเป็นห้าหก ชุดล่าง เราก็จับชุดนี้ประกบกันเลยนะ จับล่างจับล่าง จับล่างให้นะ เจ็ดสี่ แปดสี่เก้าสี่ เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า เจ็ดหก แปดหกเก้าหก อ่าชุดล่างเก้าชุดนะ จะมีในกลุ่มนี้กลับได้นะครับผม แต่ชุดบนจะให้ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ หก ไว้ก่อนนะ ได้ที่ หกเป็นตัวยืนนะ เลขบนยืนที่หกนะจะหกหลักสิบหรือหกหลักหน่วย ก็ว่าไปนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากเท่านี้นะครับผม เปลี่ยนว่าเราได้เลขยืนให้ เอฟ ซี แฟนช่องทำเข้าสูตรรอไว้ จะตรงกันหรือไม่นะครับผมอำลาพาจากนะครับไปแล้วไปแล้ว